สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปขับบิ๊กไบค์1วันที่เขื่อนบางลางไปกันเลย
วันหยุดสุดขีดในรอบนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าอยู่ยังไง
ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ location ที่ที่ผมจะพาทุกคนมาในวันนี้นั่นก็คือเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ผมเชื่อว่ามีคนไทยอีกหลายล้านคนที่ยังไม่เคยได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยขุนเขา โอบล้อมด้วยบรรยากาศของสายน้ำของเขื่อนที่คอยหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำเกษตรกรรม ตลอดจน การที่นำกระแสไฟฟ้านั้นไปใช้ในครัวเรือนด้วยนั่นเองนะครับ และที่เขื่อนบางลางครับก็มีสถานที่ที่น่าสนใจหลายที่เลยทีเดียวครับ เช่นจุดเช็คอินทางด้านบนนะครับที่เราจะสามารถที่จะชมวิวของเขื่อนบางลางได้ แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่เป็นการล่องเรือชมวิวนะครับของป่าฮาลาบาลานั่นเองครับแล้วก็จะมี unseen อีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าไม่ถึงและ หาดูได้ยากนั่นก็คือเมืองใต้บาดาลนะครับซึ่งจะสามารถมองเห็นในเฉพาะช่วงเวลาที่น้ำแห้งเท่านั้นเองครับทุกคน ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ one day trip นะครับ1คน 1 คัน และกีตาร์1ตัวที่เขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ